ลองไปตัดสินกันเองครับ มันเค็มอย่างที่บอกจริงๆไหมพัฟไก่บาร์บีคิว white sauce เนื้อแท้ทำถึงอีกแล้ว สินค้าใหม่จากเนื้อแท้นะ เป็นพัฟไก่บาร์บีคิวแล้วก็มีซอสที่เป็น white sauce ด้วยราคา 35 บาท ราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าพัฟเซเว่นปกตินะ มาเดี๋ยวลองกินกันดีกว่าว่ามันอร่อยหรือเปล่า packaging ดีนะ แล้วก็มีนี่สัญลักษณ์ของเนื้อแท้ก็คือบังโตนี่เอง ว่าฉันนั้นดูไม่ดีพอแกะออกมากลิ่นค่อนข้างหอมเลยนะครับกลิ่นพัฟที่คุ้นเคยนะฮะชิ้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณฝ่ามือผมได้นะ ตัวแป้งค่อนข้างนิ่มและคืนตัวเลยนะดูนุ่มมาก เดี๋ยวมาแหวกดูข้างในกันดีกว่า นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นเนื้อไก่ฉ่ำๆแล้วก็มี white sauce อยู่แบบนี้เลยนะ ความแน่นของไส้นะครับ ก็คือว่าให้มากันแบบแน่นจริง ให้เยอะว่ะ ให้เยอะให้เยอะอยู่ ได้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 ชิม รสชาติของไส้ออกเค็มๆ หอมกลิ่นบาร์บีคิว กลิ่นบาร์บีคิวมันชัดเลยทั้งที่ไส้มันอ่ะมันไม่ได้สีของบาร์บีคิวเลยนะ แต่ความเป็น white sauce ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกถึง white sauce เท่าไหร่ ตัวแป้งนะครับจะเป็นแป้งนุ่มๆ ไม่ได้เป็นแป้งแบบว่าพับกรอบหรือพายกรอบเหมือนของหลาย ๆ ที่นะ ผมว่าถ้าลดความเค็มลงอีก ผมว่าน่าจะโอเค น่าจะพอดี ถ้าถามความชอบของผมก็ประมาณ 7 แล้วกันตัดความเค็มออกไป ลองไปตัดสินกันเองครับชิมแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่ามันเค็มอย่างที่บอกจริงๆไหมแต่ว่า 35 บาทก็พอได้